สวัสดีค่ะ การทำการเกษตรที่ยั่งยืนด้วยวิธีแห่งความพอเพียงนั้น เป็นการทำการเกษตร ในแบบที่ชุมชนจะต้องเป็นศูนย์กลาง ในการขับเคลื่อนให้คนในชุมชน ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และเมื่อชุมชนมีความเข้มแข็งแล้ว สุดท้ายคนในชุมชนก็จะรวมตัวกัน เพื่อทำตลาดให้กับสินค้าเกษตรของพวกเขาค่ะ และจะกลายเป็นผู้ที่กำหนดราคาได้เอง ตามราคากลไกตลาดค่ะ นี่คือสิ่งที่ธกสให้ความสำคัญเสมอมานะคะ ในการดำเนินการทำตลาดให้กับสินค้าเกษตรค่ะ
เราเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมา เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำข้าวอินทรีย์ เราต้องการลดต้นทุน จึงพยายามหาหนทางทุกอย่างเพื่อที่จะทำการลดต้นทุน โดยเฉพาะเรื่องของปุ๋ยเคมีและสารเคมี พอดีปี 2551 ได้ไปรับพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็เลยเอามาลองปลูกในแปลงในพื้นที่ของตัวเองที่นี่ สิ่งที่กลุ่มของเราคิดอยู่ตอนนี้ก็คือทำอย่างไรจึงจะให้เกษตรกรพึ่งตนเองได้ พอเรามาทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราลดในเรื่องของปุ๋ยเคมีและสารเคมี ต้นทุนเราก็ต่ำลง พอถึงระยะเวลาการแปรรูปเนี่ยปัญหาของเราคือเอ๊ะเราไปขายให้ใคร สุดท้ายคือสกต.ก็เข้ามาทำการตลาดให้กับเรา โดยรับข้าวจากเราไปขายต่ออีกทอดหนึ่ง
ทางกลุ่มเนี่ยได้มองทิศทางการตลาดเรื่องสุขภาพของผู้บริโภค ก็เลยหันมาผลิตข้าวอินทรีย์ ปัจจุบันเนี่ยทางกลุ่มสามารถแปรรูปแล้วก็ขายข้าวไรซ์เบอร์รี่ในราคาตันละ 80,000 บาท เป็นการยกระดับราคาผลผลิตทางการเกษตร
ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท วันนี้เวลาของธกสเพื่อนชุมชนหมดลงแล้ว ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ธกสให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท